ก็สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะ วันนี้นะคะนาคก็จะเอาหวยรัฐบาลไทยนะคะ ซึ่งเป็นชุด เขาเรียกว่าชุดสรุปเด่นจับคู่10หน่วยบนนะคะ ชุดนี้นะคะ สามารถใช้ เราเอาไปใช้กับชุดวัดใจได้นะคะ เราเอาเลขหลักตรงนี้นะคะ คือไปใช้กับชุดวัดใจได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ประเทศ ไทยนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ ผิดกฎหมายนะคะ นาคก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ทุกสายงานอาชีพนะคะ เราก็มาดูหวยรัฐบาลไทยกันนะคะ ชุดนี้นะคะจะเป็นชุดสรุปเด่นจับคู่10หน่วย อันนี้ก็คือของงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วนะคะ นาคก็เอาหลักเลขขึ้นประมาณนี้นะคะ ก็มาเข้าที่ตัวรองนะคะ เพื่อนพี่หวยออก07นะคะเนาะ ใช้ชุดนี้ ประจำนะคะ ก็คือชุดนี้นะคะ เราสามารถที่จะเอาหลักเลขตรงนี้นะคะ ก็คือไปตัดที่ชุดวัดใจได้เลยนะคะ ใครที่ว่างก็คือเดี๋ยวนาคลงให้วันนี้ก็คือเอาไปคัดนะคะ ไปคัดกับชุดวัดใจออกมานะคะเนาะคือหลักเลขของนาคการทำหวยของนาคก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนท่านอื่นๆนะคะ เพื่อนพี่คือนาคตีวงกว้างเสร็จนะคะ แล้วก็จะทำให้แคบนะคะ คือของนาคเป็นอย่างนั้นนะคะ คือนาคเคยทำอย่างนี้นะคะเนาะก็ ทำในแบบฉบับของตัวเองนะคะ เพื่อนพี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า <laughs> งวดต่อไปนะคะ <laughs> งวดต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันนะคะ เพื่อนพี่เนี่ย ว่า ตัวเลขนะคะ คือมันจะออกมาในแนวทางไหนนะคะเนาะก็ประมาณนี้นะคะ เด่นนะคะเพื่อนพี่งวดนี้นะคะนาคเด่นไปที่0กับ1รอง4กับ5นะคะแล้ว2ตัวเลข3ตัวเลขนี้ก็คือมันจะเป็นตัวรอบนอกนะคะ รอบนอกนี้หมายถึงว่า6กับ9นี้คือตัวเดียวกันนะคะคือปกติแล้วนะคะ หลักเลขที่นาคเอาขึ้นเด่นขึ้นรองเนี่ยทั้งหมดนะคะคือมันจะเป็นเซตเดียวกันนะคะเซตเดียวกันนี่หมายถึงว่าจะมาจากชุดล็อกพิเศษ ชุดวัดใจนะคะ ล็อกพิเศษ ชุดวัดใจชุดวัดใจไม่ใช่ คือชุดล็อกพิเศษนะคะ เอามาจากชุดล็อกพิเศษ พอเอามาจากชุดล็อกพิเศษเสร็จนะคะ เราได้หลักเลขตรงนี้เสร็จเราก็เอาไปตัดที่ชุดวัดใจนะคะ คืออันนี้นะคะ คืออันนี้มันเป็นการทำตัวเลขของนาคนะคะ เพื่อนพี่เนาะคือนาคทำอย่างนี้นะคะ นาคก็อธิบายให้ฟังอย่างนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ได้หลักเลขตรงนี้เสร็จนะคะ ก็ไปคัด ตัวเลขนะคะที่อยู่ในชุดล็อกวัดใจนะคะเอาออกมา พอคัดออกมาเสร็จเราก็เอาดับคู่เข้าไปดับนะคะดับคู่เข้าไปดับดับเดี่ยวเข้าไปดับแล้วตัวเลขมันจะเหลือให้เห็นนะคะว่า เลขเด่น คือมันจะเป็นตัวเลขไหนแค่นั้นนะคะคืออันนี้คือมันเป็นการทำตัวเลขของนาคแบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องไปคิดว่าอันนี้มันจะคู่กับอันนั้นนะคือมันตั้งหลักขึ้นมาเลย10ชุดก็10ชุด12ชุดก็คือ12ชุดมันคั่วออกมาแบบไหนคือเราก็จับออกมาประมาณนั้นนะคะเราก็คัดออกมาพอคัดออกมาเสร็จเราก็เอาดับเข้าไปดับแค่นั้น ดับคู่ดับเดียวนะคะ ทีนี้เราก็พอได้ชุดนั้นเสร็จนะคะเราก็ หาตัวเลขมาชน พอตัวเลขมาชนกันเสร็จนะคะคือมันก็จะมีเลขเด่นอยู่แค่ชุดเดียว หลักเดียวนะคะหลักเดียว มันก็จะได้เลข เด่นอยู่แค่หลักเดียวนะคะ เราก็เอาหลักเลขหลักเดียวแค่นั้นนะคะก็คือมาดูนะคะเนาะ เนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเพื่อนพี่ เนี่ยเดี๋ยวนาคให้ดูเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเนี่ยการชนตัวเลขของนาคนะคะ เนี่ยมันจะชนมันจะมาลักษณะอย่างนี้นะคะนี่ คือตัวเลขพวกนี้นะคะคือมันจะเป็นล็อกที่นาคทำไว้นะคะเนาะนาคก็จะมีตัวชนของนาคนะคะว่าคือมันจะชนตัวไหนกันออกมานะคะคือมันจะชนกันตัวไหนออกมานะคะมันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือ2ชุดนี้นะคะ เราชนกันเสร็จตัวเลขมันก็จะเหลือออกมาประมาณนี้พอตรงนี้ชนเสร็จนะคะเราก็มาชนที่ล็อกที่3ล็อกนี้นะคะก็คือมาชนที่ล็อกสุดท้าย เราก็มาดูนะคะว่าล็อกสุดท้ายนี่คือตัวเลขมันชนอันไหนนะคะเราก็หยิบยกตัวเลขนั้นๆนะคะคือมาเป็นตัวเด่นแค่นี้นะคะเพื่อนพี่ หลักวิธีการทำของหน้าคือง่ายๆนะคะคือไม่ซับซ้อนและอีกอย่างหนึ่งก็ได้ผลอยู่นะ <laughs> ก็ได้ผลอยู่นะคะว่า เพื่อนๆพี่ก็ลองดูนะคะเนาะใช่เพราะว่าดับหน้าก็ลงให้แล้วนะคะ ดับลงให้แล้วชุดปัจจัยลงให้แล้วนะคะ ก็ลองดูไม่มีอะไรยากนะคะเพื่อนพี่ง่ายนะคะเนาะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะหน้าก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะก็คือกดติดตามนะคะแล้วก็ฝากเพจนะคะในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะแล้วก็ช่อง YouTube ของหน้าก็จะเป็น คลิปพระเครื่องนู่นนี่นั่นนะคะเพื่อนพี่เข้าไปกดติดตามชมได้เลยเพจของหน้านะคะคือมันจะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะเพื่อนพี่ จะชื่อเพจนาคชี้ทางรวยเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ เพจเฟซ ช่อง YouTube ชื่อเดียวกันทั้งหมดนะคะเนาะ เพื่อนๆพี่ๆก็ลองเข้าไปกดติดตามชมได้เลย แล้วช่อง YouTube ของนาคก็เคยลงสินค้าไว้นะคะ เพื่อนพี่เนาะเพื่อนๆพี่สนใจไหนก็ ลองคอมเมนต์มานะคะเนาะ ถ้ามันไม่ได้ติดขัดอะไรก็คือมันก็จะเด้ง ขึ้นที่เครื่องของนาคเองเดี๋ยวนาคก็จะตอบให้นะคะเนาะ ที่ร้านนาคก็มีบริการนะคะ ก็คือเก็บเงินปลายทางนะคะ เพื่อนพี่ สินค้าอยู่ที่ร้านก็คือเก็บเงินปลายทางนะคะ สั่งจ่ายที่ไปรษณีย์นะคะ เนาะถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ใครว่างก็คือจัดไปก่อนได้เลยนะคะเนาะแต่นาคทำดูคร่าวๆแล้วนะคะ งวดนี้ตัวเลขถามว่าตัวเลขที่ออกมาสวยไหม ก็โอเคนะคะ ตัวเลขก็โอเคอยู่นะ ตัวเลขก็โอเคอยู่นะคะ ตัวเลขก็โอเคอยู่ เพื่อนๆพี่ๆก็ลองทำดูก่อนได้เลยนะคะ